แม่คะ น้องร้องค่ะ นี่ลูกไปดูน้องซิทำไมน้องถึงร้อง ก็คือเมื่อกี้น้องยืนขึ้นมาแล้วก็เซล้มลงไปอะค่ะแม่ อ๋อ โอเค โอเค โอโอ ไม่ร้องนะ มามาเดี๋ยวแม่เป่าให้มา แม่คะ คือหนูมีข้อสงสัยค่ะ ทำไมน้องเกิดมาถึงเดินไม่ได้เลยล่ะคะ ก่อนที่แม่จะตอบคำถามลูก แม่มีหนึ่งคำถามมาถามลูกก่อน แม่อยากให้ลูกลองคิดดูซิว่า ข้อไหนคือคำตอบที่ถูกที่สุด ได้เลยค่ะแม่ คำถามก็มีอยู่ว่าทำไมเด็กทารกจึงยังเดินไม่ได้ในช่วงแรกเกิด ข้อที่หนึ่ง เพราะว่าเด็กชอบไปอุ้มมากกว่า ข้อที่สอง ช่วงแรกเกิดร่างกายเด็กยังไม่พร้อมเจริญเติบโตเต็มที่ ข้อที่สาม เด็กไม่อยากเดิน ไหนลูกลองตอบมาสิ คิดว่าข้อไหนถูก อืม หนูคิดว่าน่าจะเป็นข้อสองใช่ไหมคะ เก่งมาก เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วจ้ะ มามา เดี๋ยวแม่มาอธิบายขยายความของคำตอบข้อนี้ให้ลูกฟังนะ แม่จะอธิบายให้ลูกเข้าใจแบบง่ายๆนะ ก็คือว่าลูกเคยสังเกตไหมว่าลูกวัวและลูกม้าเนี่ย หลังจากคลอดออกมาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็สามารถเดินได้แล้ว แต่ทำไมมนุษย์กลับใช้เวลาไม่ต่ำกว่า เก้า เดือนถึงจะเริ่มเดินได้ โดยสาเหตุก็มาจากระยะเวลาที่อยู่ในท้องแม่นั่นเอง วัวเนี่ยตั้งท้องประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม วัน ม้าตั้งท้องประมาณ สามร้อยสี่สิบ วัน ในขณะที่มนุษย์ใช้เวลาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ วัน จึงทำให้การเจริญเติบโตของมนุษย์เนี่ยช้ากว่าม้าและวัว ส่งผลให้ช่วงแรกเกิดเนี่ยทารกยังไม่สามารถเดินได้นั่นเองจ้ะลูก อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอคะ หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ อุ๊ยตายแล้ว เจ็ดโมงครึ่งแล้ว แม่อธิบายเพลินไปหน่อย แม่สายแล้วลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ แล้วเจอกันตอนเย็นนะลูก แม่รักลูกนะ โอเคค่ะแม่ แล้วเจอกันนะคะ